วันนี้ผมจะมาโทรแกล้งนาวากันว่า ผมชอบมัน ฮัลโหลนาวา เอ่อไม่มีอะไรหรอกแค่อยากคุยด้วยอ่ะ คือฉันอยากจะบอกว่า
บอกว่า
ฉันฮะ
ว่า
ฉัน ฉัน ฉันชอบนายวะ จริงๆเพื่อนฉันชอบนาย คือฉันชอบนายมาตั้งแต่เด็กแล้วอะ ฉันไม่ได้เป็นเกย์นะแต่ว่าฉันชอบนายฉันควรทำไงดีวะ
อะไรครับสนุกแล้วก็ลืมมันจ้ะ
<laughs> เอาจริงดิ
ฉันไม่ว่า
เนี่ยนี่นี่นายเชื่อด้วยเหรอฉันกำลังถ่ายคลิปอยู่
ไม่ส่งไปเลย หาอะไรทำคุณก็ต้องอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วย
<laughs>